ดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ก็หายไปนานนะครับ ก็ เคลียร์รถออก ก็กำลังจะหมดนะครับ ก็วันนี้ จะมา ลงคลิปนะครับ เรื่องคนถามมาว่า ทำไม หนึ่งจุดเก้า ทำไม เอาเป็นความรู้มากกว่า ทำไมต้องเปลี่ยนเฟืองท้าย อันนี้เรามาดูการทำงานของเฟืองก่อน อันเนี้ยผมยกตัวอย่างให้แค่สามเบอร์พอ เดี๋ยวจะงง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเบอร์โรงงาน เบอร์เนี่ย หนึ่งจุดเก้า เฟืองท้ายนะ เสียต้นไหลปลาย เนี่ยมีองค์ประกอบของมันนะ เสียต้นไหลปลาย นี่คือเบอร์นี้เลย <laughs> แล้วก็อยู่ที่เกียร์หกด้วย อ่า อยู่ที่หกเกียร์ แล้วอยู่ที่เครื่องด้วยนะครับ สำหรับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย มาจากโรงงานเลยนะครับ มันเสียทั้งต้นทั้งปลาย นะครับ มันไม่สามารถที่จะ ขับ สบายได้นะครับ หรือว่า ท่านใดที่ว่าขับได้ก็ขับนะ นี่คือแก้ปัญหา ถ้าท่านใดที่ขับไม่ได้ก็มาเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ ประมาณนี้ มันเสียต้นและปลายนะครับ แล้วขยับมาเป็นเบอร์นี้นะ ก็ให้ต้นมัน ต้นมัน ขับดีขึ้นนะ ขับดีขึ้น ปลายไหลขึ้นนะครับ แล้วส่วนท้ายเบอร์นี้ก็อย่าอยู่พวก อีกเบอร์หนึ่ง อันนี้ต้นดีเลย อันนี้จะเป็นอยู่ที่โซนส่งเวลามากกว่า โบใหญ่ส่งเวลา หลังถนนก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดที่ว่าเปลี่ยนเทอร์โบ ที เอฟ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปาก สี่หก ปาก สี่หนึ่ง ปาก สี่สอง ก็เฟืองท้ายตัวนี้ก็ช่วยได้ นะครับ ท้ายเดิน ต้นเดิน ท้ายเดินนะครับ แต่ถ้าว่าท่านใดที่ว่าไปเปลี่ยนบางบางท่านนะ บางท่านไปเปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วรอรอบอะไรพวกนี้ ก็เฟืองเทอเฟืองเดิมใช้ไม่ได้นะ เฟืองเดิมมันจะ รอรอบมาก นะ อันนี้คือเสียต้นมาจากโรงงาน นี่คือองค์ประกอบของมัน เสียต้นปลายไหลนะครับ เฟืองท้ายเนี่ยนะ จะไม่เหมือนพวกเกียร์ แต่นี้ หนึ่งจุดเก้า ก็ไล่ง่ายนะ เพราะว่าผมขับรถ หนึ่งจุดเก้า อยู่ <laughs> ผมใช้ หนึ่งจุดเก้า อยู่ ผมรู้ว่าเป็นอาการยังไง มาหาผมเนี่ยจะจบทุกคันนะครับ เพราะว่าผมใช้มัน <laughs> ผมรู้แล้ว นะครับ ใช้มัน ใช้จนแบบรู้เลยว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ นะครับ ท่านใดที่มีปัญหารอรอบก็ เทอร์โบปาก สี่หก สี่สี่ นะ ศูนย์ ซี เอฟ ศูนย์ห้า ซี เอฟ ศูนย์ศูนย์แปด เอามาไล่เฟืองท้ายก็ขับได้เลยแหละนะ ก็ขับดีท้ายเดิน แต่ว่าใช้งานก็รถบ้านๆรถ รถ standard อะรถเดิมๆก็ใช้เบอร์นี้ นะครับ อันนี้ได้ต้น ต้นกลางปลายมันก็มาหมดเนี่ยเบอร์เนี้ยนะครับ แต่ถามว่าผมจะบอกเบอร์ไหมผมไม่บอกนะ เพราะว่า บอกไปก็ ไม่รู้จะบอกทำไม นะครับ ก็ให้ความรู้มากกว่า แล้วก็ท่านใดที่ว่าสนใจมาไล่ก็ไม่แพงนะ ไม่แพงก็โทรมา ไม่แพงอ่ะ <laughs> นะครับ ไม่แพงเลย คือว่าราคาจับต้องได้แล้วก็ขับได้นะครับ ขับขี่ได้ ก็องค์ประกอบมันก็มีแบบนี้นะครับ นะ เครื่องถามว่าอืดไหม ไม่อืดนะ หนึ่งจุดเก้า ถ้ามันได้รอบมันก็เหมือนพวกเบนซินนะ นะครับ มันพวก วีเทค นะครับ เปิดรอบอะไรพวกนี้ รถเบนซินอะเวลามันได้เราปื้อปื้อปื้อไปอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าถ้าไปทดเยอะทดอะไรเนี่ย ผมบอกกินน้ำมันเลยนะ <laughs> ทดมั่วกินน้ำมันนะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ไปถามในกลุ่มบอก หนึ่งจุดเก้า ใส่อะไรนะ สี่จุดสาม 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 ไม่ได้นะ มันต้องอยู่ที่วงล้อ แล้วอยู่ที่การใช้งานต้องถามถามให้ละเอียด ไม่ใช่ว่า <laughs> จะจับเฟือง ใส่มั่วไม่ได้ มันต้อง เคยไล่มาด้วยนะครับ เคยเคยเคยไล่มาแล้วก็เคยนั่นมา เคยสัมผัสมานะครับ ก็ประมาณนี้แก้ไขปัญหา ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่จุกจิกหรอกนะครับ ไม่จุกจิก อีซู ก็มาแก้ปัญหาได้นะครับ แต่ถ้าได้ได้ขับได้ อีซูเนี่ยมันจะขับได้แต่ทางเรียบนะ ขอเฟืองเดิมเนี่ย เฟืองเบอร์เนี่ย เฟืองเบอร์ มันจะขับได้แต่ทางเรียบ ไอ้ทางพวกขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นชันเนี่ย โอ้โห <laughs> ไม่ต้องพูดถึง ร้องเลยแหละครับ ผมบอกเลยฟ้าเหลืองนะครับ ได้แก่เกียร์หนึ่งอ่ะ แต่ถ้าว่าเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วมันก็ หนึ่ง สอง สาม ต่อได้หมดนะครับ ขับสบาย ถามว่ากินน้ำมันไหม มันก็ขับดีกว่าเดิมอ่ะ นะครับ กินน้ำมันก็น้อยลงเพราะว่าเราไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเยอะ แต่นิดเดียวมันก็ไปแล้ว มันต้องการรอบ มันต้องการ เพิ่มแรงฉุดให้มันอีกนิดนิดนึง นะครับ เฟืองท้ายก็มีองค์ประกอบ แล้วก็ไอ้พวกรุ่นเก่า ไอ้พวก สามพัน All New พวกเนี้ย สองพันห้า All New เนี่ย <laughs> ต้นโคตรได้เลย แต่ปลายไม่ไหล นะครับ ต้นได้ปลายไม่ไหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่มาหมด พอวิ่งไกลปุ๊บ เอาแล้ว รอบนี้หึงหึงหึงเลยนะครับ หายพวก สามพัน สองพัน All New พวกเนี้ยนะครับ ห้าเกียร์อยากมีหกเนี่ย <laughs> รอบมันไปแต่รอบเครื่องครับ แต่รถมันไม่ไป ต้นมันดีไง นะครับ แต่มาทดเฟืองมันก็ ทดให้ต้นได้ปลายไหลทำได้ รอบ All New ไอ้พวก All New มันก็รอบ สองพัน มันก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เกียร์ธรรมดานะแต่ที่เทอร์ วี จี เอส มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ประมาณนี้ ถ้าทดแล้วพวก สามพัน พวกบล็อกใหญ่อะอย่าประหยัดมาก สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้มีแน่ๆ เห็นแน่ๆนะครับ ประหยัดมาก ถ้าทดเฟืองท้ายให้มันรอบรอบมันลง แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์มั่ว มันจะยาวทุกเกียร์เลยนะครับ นี่คือองค์ประกอบของมัน ท่านใดที่มีปัญหานะ โทรมา ถ้าว่ามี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 ปัญหาเรื่องไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ ส่วนมากจะผมจะสื่อสารกับพวกที่ที่ด้านครับ ผมจะสื่อสารกับพวกท่านใดที่ว่าขับรถที่แบบดูแลรถอ่ะ ส่วนมากจะเป็นกลุ่มนี้ แต่กลุ่มไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยสนใจคือขับอย่างเดียวนี่คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ โทรมาก็คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> นะครับ บางคนก็ขับไม่เป็นเลยนะนะครับ ต้องไปสอนขับใหม่ว่าไล่เฟืองมันเป็นแบบนี้แบบนี้ ส่งรอบแบบนี้ รอบไหลแบบนี้ รอบสองพันมันได้เท่าไหร่เท่าไหร่ ต้องต้องสอนใหม่อะไรประมาณนี้เลย ถ้าถ้าอยู่วงการหรือว่าคนดูแลรถอะไรหน่อย มันจะเข้าใจง่ายนะครับ ดูรอบเครื่องนะครับ ดูรอบเครื่อง พวก All New พวกสามพันศูนย์เจ็ดพวกเนี้ย อะไรพวกที่ว่ารถเก่าๆอ่ะ รถเก่าๆสองพันแปด สามพันอะไรพวกเนี้ยนะครับ รอบเหลือทั้งนั้นแหละนะครับ เอาเป็นว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับ หรือว่า All New อีซูซุแหละนะครับ ถ้าถามว่าผมทำไมผมถึงรู้ อ้าว ก็ผมมีทั้งเครื่อง สามพัน เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ผมก็มีหมดอ่ะ <laughs> ผมรู้หมดอ่ะนะครับ สองพันห้าร้อย ผมก็มี สามพัน ผมก็มี รู้หมดว่าไล่ยังไงนะครับ ว่าเป็นแบบไหนแบบไหน ทำอย่าง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยยิ่งอันนั้นเลยนะครับ สรุปแล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาจริงนะครับ ก็มาเปลี่ยน แต่ถ้าว่าไม่ไม่มีปัญหาก็จอดไว้ หรือว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนนะครับ แต่ส่วนมาก หนึ่งจุดเก้า ยังมีปัญหาเรื่องที่ผมบอกแหละ มันเสียต้นเกิน <laughs> เสียต้น เสียต้นแบบเยอะอะ เยอะมาก เยอะ เยอะเกินที่จะแก้ได้ มัน มันหนักนะครับ มันหนักไปนะครับ ก็มาไล่ให้มันได้ทั้งต้นทั้งปลายทั้งกลางทั้งปลายนี่ก็คือตัวนี้เลยนะ อันนี้ตัวนี้พวกที่ว่าเปลี่ยนโบทำเครื่องไล่ข้างมาไอ้ตัวนี้ที่ผมบอกกันแหละ ใส่เทอร์โบมาอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ช่วยได้แรงนะครับ ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ยกลูกเทิร์นนะครับ ก็รับประกันสามเดือนนะครับ รับประกันสามเดือนเนียนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อุปกรณ์ก็ครบ อุปกรณ์ครบนะครับ ตัววัดค่าระยะแบ็คแลก มีครบอุปกรณ์ไม่ต้องห่วง นะครับ ประมาณนี้สนใดสนใจก็มีปัญหานะ ท่านใดที่มีปัญหาก็สนใจก็ โทรมาเลย ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า อย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อต้มยำนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ